สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้ระหว่างวันที่ 25 จนถึง 29 มีนาคม 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยเริ่มต้นเข้าสู่กรอบของการปรับฐานนะคะ หลังจากที่ดัชนีขึ้นไปทำไฮสูงสุดประมาณ 1,600 จุดนะคะ แล้วก็เริ่มมีการปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงนะคะ พร้อมๆกับข่าวในเชิงลบที่เกิดขึ้นในส่วนของการแก้ไขหนี้ของยุโรปนะคะ ก็คือประเด็นเรื่องของการระดมเงินทุนของทางไซปรัสนะคะที่เข้ามาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นปัจจัยความกังวลที่กลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งของการแก้ไขปัญหาหนี้ยุโรป ซึ่งยังไม่สามารถจบลงไปอย่างง่ายๆนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ยังคงต้องติดตามต่อสำหรับประเด็นของไซปรัสนะคะ ว่ารัฐบาลของเขาเนี่ยจะได้รับเงินช่วยเหลือจากทาง ECB หรือไม่นะคะ ซึ่ง ทาง ECB เนี่ยกำหนดเงื่อนไขการให้ เงินช่วยเหลืออีก 10,000 ล้านยูโรนะคะ แต่ว่าต้องให้ไซปรัสเนี่ยสามารถไประดมทุนเองมาเพิ่มอีก 5.6 พันล้านยูโรด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความยากลำบากของไซปรัสนะคะ ในการที่จะระดมเงินส่วนที่เหลืออีกค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งเงื่อนไขที่ทาง ECB เคยกำหนดมาในช่วงก่อนหน้านี้คือให้คิดตัวภาษีของเงินฝากนะคะ ซึ่งก็มีการตอบปฏิเสธไปนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราดูแล้วทางไซปรัสเองอาจจะไม่ได้มีทางเลือกเหลือให้มากนักนะคะ เพราะฉะนั้นผลกระทบต่อความกังวลของนักลงทุนที่จะมีเพิ่มขึ้นต่อระบบธนาคารทั้งของที่ไซปรัส แล้วก็อาจจะลุกลามไปในส่วนอื่นๆของประเทศอื่นๆที่มีปัญหาของยูโรโซนเนี่ยน่าจะเป็นความกังวลใจหลักที่ฉุดรั้งตัวการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ sentiment อาจจะถูกปรับลดลง ส่วนของบ้านเราเองเนี่ย ตลาดปรับตัวลงแรงเนี่ยอาจจะมีปัจจัยในส่วนของภายในเข้ามาในระยะสั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการแข็งค่าของเงินบาทนะคะทำให้มี นักลงทุนเนี่ยกังวลต่อการออกมาตรการออกมาของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ว่าอาจจะมีการดำเนินมาตรการเพื่อทำการสกัดกั้นเงินบาทตรงนี้ แล้วจะทำให้เทรนด์ของค่าเงินเนี่ยปรับเปลี่ยนไปนะคะ ถ้ามีการอ่อนค่าลงไปแรงเนี่ยแรงขายของต่างชาติก็อาจจะพยายามที่จะล็อก profit เอาไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องจับตาดูนะคะ ก็มีการกล่าวถึงในเรื่องของการขอให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงให้ค่อนข้างรุนแรงนะคะ 0.5% ก่อนการประชุมกนง.ในวันที่ 3 เมษายนด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้คงต้องตามต่อสำหรับเรื่องของค่าเงินบาทอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในตลาดบ้านเรานะคะ ก็คือเรื่องของมาตรการในการสกัดกั้นการเก็งกำไรนะคะ ซึ่งก็มีการพูดกันมาโดยตลอดนะคะ เริ่มมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับว่าจะมีการออกมาตรการในการปรับเพิ่มตัว หลักประกันนะคะ ในการเปิดบัญชี cash นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการพูดกันถึงประมาณ 15% จะขยับเป็น 20% รวมไปถึงมาตรการอื่นๆนะคะ ทำให้เป็นความกังวลใจที่ผสมเข้ามาในตลาดนะคะ เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยตลาดปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ ก็ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะเริ่มเห็นมีการ rebound ได้บ้างสลับเข้ามานะคะแต่เรายังมองว่าการ rebound เนี่ยคงไม่สามารถขยับไปได้ไกลเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้ามองจาก factor ที่แวดล้อมแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้มีการอ่อนตัวลงไปได้นะคะถ้ามองรอบของการปรับฐานโดยปกติเนี่ยจากระดับสูงสุดเนี่ยมักจะปรับลงประมาณ 5-10% นะคะเป็นระดับ mild correction ก็คือเป็นการปรับฐานแบบเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ถ้าปรับลึกๆเนี่ย อาจจะปรับได้ถึง 20% ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราไม่ได้มองสถานการณ์ว่าจะเลวร้ายถึงขนาดนั้นเพราะว่าเรายังมองเหตุผลในเชิงเศรษฐกิจจาก top down ลงมาของประเทศไทยเนี่ยยังคงค่อนข้างสนับสนุนจากการเติบโตภายในจากโปรเจกต์ที่มองว่ามีการลงทุนในระยะกลางถึงยาวขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่อนตัวลงของตลาดน่าจะเป็นโอกาสในการเข้าสะสมหุ้นของนักลงทุนในระยะกลางถึงยาวขึ้นไปเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเข้ามา support ตัว downside ได้ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามองว่าการอ่อนตัวลงปรับฐานรอบนี้เนี่ยอาจจะไปหยุดแถวๆประมาณ 10% นะคะก็คือจะลงไปแถวๆประมาณ 1,440 ถึง 1,450 จุดนะคะอาจจะเป็นจุดที่มีการชะลอการดิ่งลงของตลาดนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยคงต้องอัปเดต factor จากทางยุโรปแล้วก็ในส่วนของบ้านเราเองต่อเรื่องของมาตรการทางด้านการเงินนะคะก็คือตัวค่าเงิน บาทนะคะแล้วก็ในส่วนของตลาดทุนเองด้วยเพิ่มเติมเข้าไปนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะ ปิดตัวไตรมาสที่1นะคะบางส่วนอาจจะมีความคิดไปในเรื่องของ window dressing นะคะการทำราคาปิดบัญชีซึ่งโดยสถิติในอดีตแล้วเนี่ยการทำราคาปิดบัญชีในไตรมาสที่1อาจจะดูไม่ได้มีสัดส่วนที่สูงมีนัยยะเท่าไหร่เหมือนไตรมาสที่4นะคะแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของการเคลื่อนไหวของตลาดถ้าโดยเปรียบเทียบกับเมื่อปลายปีที่แล้วก็ถือว่าไม่ได้ดูขี้เหร่มากก็คือตลาดหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมาโดยเกือบตลอดช่วง3เดือนที่ผ่านมานะคะจะมีเพียงช่วง2สัปดาห์สุดท้ายเท่านั้นนะคะ ที่อาจจะมีการขายทำกำไรปรับฐานลงมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่า ในรอบนี้อาจจะมีเรื่องของการทำราคาปิดบัญชีเข้ามาช่วย support ตัว downside ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะจากที่ มีการอ่อนตัวลงมาค่อนข้างแรงเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เป็น factor ที่จะเกิดขึ้นนะคะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับพวกมอเตอร์โชว์นะคะจะเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะมีงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่34นะคะ ในปี 56 นี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 มีนาคมจนถึงวันที่ 7 เมษายนนะคะตรงนี้ก็อาจจะมีในส่วนของบาง sector ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะมีการเก็งกำไรเข้ามานะคะช่วงนี้ตลาดหุ้นลดลงไปค่อนข้างมากการเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะเรามีการปรับพอร์ตลดลงตั้งแต่ ต้นสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะลงมาในสำหรับพอร์ตระยะสั้นเนี่ยก็ให้ถือหุ้นอยู่ที่เพียงประมาณ 30% นะคะแล้วก็น่าจะมีการทยอยปรับลดลงถ้า ตัวตลาดหุ้นมีข่าวในเชิงลบเข้ามาเพิ่มเติมนะคะที่เรามองว่า downside จะลงไปถึงประมาณสัก 1,440 จุดได้นะคะในแง่ของหุ้นที่เราเลือกเข้ามาเน้นในส่วนของการเลือกเก็งกำไรหุ้นรายตัวเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นจากที่เรามองว่ามีอีเวนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นที่มาจากปัจจัยภายในนะคะก็คือเรื่องของมอเตอร์โชว์เนี่ยเราก็เลยเลือกหุ้นที่อาจจะ relate กับในส่วนของภาคอุตสาหกรรมรถยนต์เข้ามานะคะตัวแรกที่เราเลือกเข้ามาคือตัว KK นะคะตัวนี้ถ้ามองในแง่ของการเติบโตไปพร้อมกับการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยก็มองว่าได้ประโยชน์ในเชิงของผู้ปล่อยกู้ ตัวสินเชื่อนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวอุตสาหกรรม รถยนต์นะคะแล้วก็มองในเรื่องของผลประโยชน์ที่ได้จากมาตรการรถคันแรกนะคะยังมีรถรอส่งมอบอยู่อีกมากนะคะเพราะฉะนั้น KK จะได้ประโยชน์ไปค่อนข้างมากจากการปล่อยสินเชื่อในกลุ่มนี้นะคะแล้วถ้ามองในภาพรวมของผลประกอบการของ KK เองแล้วเนี่ยก็ยังมองว่าได้ประโยชน์จากการควบรวมกับตัวภัทรนะคะซึ่งการดำเนินงานไปเนี่ยก็เริ่มเห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะตัวภัทรเองเนี่ยมีงานทางด้าน IB เรื่องของค่าธรรมเนียมต่างๆเข้ามาได้ค่อนข้างดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยตัวภัทรได้ดีลในส่วนของการเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินแล้วก็เป็นผู้จัดจำหน่ายตัวกองทุน BTS GIF นะคะซึ่งมีมูลค่าในการระดมทุนเนี่ยสูงถึง 60,000 กว่าล้าน บาททีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตัวค่าธรรมเนียมที่จะ convert กลับเข้ามาให้ในส่วนของ KK เนี่ยก็มีอยู่ในช่วงประมาณ300กว่าล้านบาทนะคะตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นตัวที่มีนัยยะที่จะทำให้ผลประกอบการของ KK เนี่ยดูมีแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจของ KK คือเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงดีด้วยนะคะอย่างคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยใน ปี56เนี่ยเราคาดการณ์ว่า KK น่าจะจ่ายเงินปันผลได้ประมาณ 3.50 บาทนะคะยิวก็อยู่ประมาณ 5% นะคะในส่วนของครึ่งปีหลังของปี55ที่ผ่านมานะคะคาดว่าจะมีการจ่ายประมาณบาท40นะคะแต่ก็เป็นรอบเพียงแค่ครึ่งปีเพราะฉะนั้นยิวก็จะอยู่ที่ประมาณแค่ 2% นะคะเป็นอีกหุ้นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับ KK นะคะเราแนะนำเข้ามาสำหรับการซื้อนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่77บาทค่ะ ตัวที่2ที่เราแนะนำเข้ามานะคะอาจจะตัวไซส์เล็กนิดนึงนะคะแต่ก็ยังลิงก์กับตัวเรื่องของงานมอเตอร์โชว์นะคะในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ที่มีการฟื้นตัวขึ้นก็คือตัว TKT นะคะตัวนี้เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนพลาสติกให้กับตัวลูกค้าหลักก็คือตัว Toyota นะคะอย่างที่เรียนไปในช่วงต้นว่างานมอเตอร์โชว์ที่จะจัดงานขึ้นในช่วงระหว่างนี้ก็น่าจะได้อานิสงส์แล้วก็ตัว Toyota เองซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่เนี่ยก็เป็นตัวที่มียอดขายที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะในแง่ของช่วง2เดือนแรกของปีนี้นะคะการผลิตรถยนต์เนี่ยถือว่า ทำได้ดีนะคะค่าเฉลี่ยของยอดผลิตรถยนต์ต่อเดือนในช่วง2เดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ประมาณ 2.3 แสนคันนะคะซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อปีก่อนหน้านี้ที่อยู่ประมาณ 1.67 แสนคันก็ถือว่ามีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มก็ยังดูน่าจะได้รับแรงหนุนจากเรื่องของโครงการรถคันแรกที่จบไปเมื่อปลายปีที่แล้วยังมีรถรอส่งมอบอยู่อีกค่อนข้างเยอะนะคะตรงนี้ก็มองว่าน่าจะช่วยสนับสนุนผลการดำเนินงานของตัว TRT ได้ดีต่อเนื่องนะคะแล้วถ้าเทียบในเชิง valuation แล้วเนี่ยตัว TKT เนี่ยถือว่าเทรดค่อนข้างบน PE ที่ต่ำกว่ากลุ่มนะคะตอนนี้เทรดอยู่ประมาณเพียงแค่ 8.4 เท่านะคะถ้าเทียบกับกลุ่มแล้วถือว่าเทรดในเชิงค่อนข้าง laggard กว่านะคะราคาพื้นฐานเรามอง 5.20 บาทนะคะตัวนี้แนะนำเข้ามาทยอยซื้อนะคะตัวสุดท้ายที่เราแนะนำเข้ามานะคะค่อนข้าง selective เกี่ยวกับสถานการณ์ของค่าเงินก็คือเรามองค่าเงินบาทที่ค่อนข้างแข็งค่าเนี่ยจะมีหุ้นตัวไหนที่ได้ประโยชน์อยู่บ้างนะคะก็พบว่าตัว TVO เนี่ยเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินบาทในฐานะที่เขาเป็นผู้ผลิตที่ได้มีการนำเข้าตัววัตถุดิบประมาณ 90% นะคะมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นการแข็งค่าของเงินบาทเนี่ย TVO น่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้เข้ามาค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วถ้ามองในประเด็นของเชิงการขยายเชิงธุรกิจของตัว TVO เองแล้วเนี่ยก็มีการเจรจาในเรื่องของการซื้อกิจการธุรกิจใหม่นะคะเข้ามาต่อยอดธุรกิจเดิมแต่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองในระยะยาวนิดนึงกว่าจะได้ข้อสรุปก็คงจะเป็นปี 57 นะคะในเชิงพื้นฐานเองแล้วเนี่ย TVO เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่จ่ายปันผลในเกณฑ์สูงค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะให้อยู่ประมาณ 6-7% ได้ต่อปีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดทอนความเสี่ยงของตลาดขาลงในช่วงนี้ได้เพราะว่ามีปันผลในเกณฑ์สูงรองรับอยู่นะคะมองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 27.75 บาทนะคะตัวนี้เราแนะนำเข้ามาซื้อนะคะนั่นก็คือหุ้น3ตัวที่เรา selective ขึ้นมานะคะในภาวะที่ตลาดมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงอยู่ในกรอบของการปรับฐานนะคะก็แนะนำเข้ามาเพื่อนักลงทุนในการพิจารณาในการทยอยซื้อเพื่อที่จะเก็งกำไรรอให้มีการฟื้นตัวขึ้นของตลาดซึ่งเรามองว่าครั้งนี้จะปรับฐานอยู่ประมาณ 10% นะคะ ท่านนักลงทุนที่มีความสนใจในหุ้นนะคะก็เข้าไปอ่านรายละเอียดของเราได้ใน Weekly Strategy นะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ